เครื่องบิน ARJ21 เป็นเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Turbofan ลำแรกของประเทศจีน เริ่มพัฒนาในปี 2002 ให้บริการในเชิงพาณิชย์ครั้งแรกกับเฉิงตูแอร์ไลน์เมื่อปี 2016 จนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีการส่งมอบเครื่องบิน ARJ21 68 ลำ ให้กับสายการบิน 9 แห่ง อาทิ แอร์ไชน่า ไชน่าเซาเทิร์น และเฉิงตูแอร์ไลน์ บริษัทอากาศยานพาณิชย์แห่งประเทศจีนหรือ COMAC ให้ความสำคัญกับเครื่องบินรุ่นนี้ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต และการให้บริการ
行员的角度来看
ผู้จัดการฝูงบิน ARJ21 สายการบินไชน่าเซาเทิร์นบอกว่า
，ARJ21 设计稳健，动力充沛，驾驶舱视野开阔，自动化设备较为先进，
นักบินให้ความเห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทรงพลัง
操纵体验良好。
ห้องนักบินมีทัศนวิสัยที่กว้างขวาง พร้อมเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัย เครื่องบิน ARJ21 มีความยาวกว่า 33 เมตร รองรับผู้โดยสารได้ 78-90 ที่นั่ง ที่ผ่านมาทำการบินไปแล้ว 263 เส้นทางใน 110 เมือง รองรับผู้โดยสารกว่า 5 ล้านคน
工业水平。
สมาชิกของสมาคมการบินและอวกาศจีนบอกว่า
对于民企而言，商业的成功
การผลิตเครื่องบินขนาดใหญ่ได้
才算是。
แสดงถึงศักยภาพการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินขั้นสูงสุดของประเทศ ขณะที่อธิบดีกรมการบินพลเรือนของอินโดนีเซีย ได้รับรองเครื่องบิน ARJ21 ของสายการบิน Transnusa ถือเป็นสายการบินต่างประเทศรายแรกที่นำเครื่องบินรุ่นนี้มาให้บริการ